ตื่นขึ้นมา
โอ้ผม
ต้องสู้กับงาน
feel เหมือนมิวสิกวิดีโอเลย
จะเหนื่อยแค่ไหนไม่มีสิทธิ์บ่นเพราะเราเป็นคน ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา โชคชะตาให้มาแบบนี้ ไม่เคยบัดสีที่เกิดมาจน จะสู้ดิ้นรน ตราบวันที่ฉันยังคงหายใจ ไม่ได้เกิดมาบนกองทองพ่อแม่ไม่ได้สร้างให้ ไม่ได้สบาย ชีวิตสู้ด้วยตัวเอง วาสนาฉันไม่เคยท้า มีแค่มีค่าจะสู้ให้ถึงฝัน ต้องมีสักวัน ความสำเร็จที่ฉันเฝ้าคอย
เอ้ยเขาบอกอะไรว่าไอ้ลองอะไรลองเหรียญสูงๆอ่ะแม่งมันจะเล่นช่างไปตกช่างไงวะ
ใช่
เจ้าของร้านเขาไม่ยอมอ่ะ ไอ้เหี้ยทำ
<laughs>